พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสองพงศาวดารบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด บันทึกว่า เฮเซคียาทรงทำดังนี้ทั่วยูดาห์ และพระองค์ทรงทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้องและที่ซื่อสัตย์เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ และการทุกอย่างที่พระองค์ทรงเริ่มต้น ทั้งการปรนนิบัติในพระนิเวศของพระเจ้า และการทำตามพระธรรมบัญญัติและพระบัญญัติเพื่อแสวงหาพระเจ้าของพระองค์ พระองค์ทรงทำด้วยเต็มพระทัย และพระองค์ทรงเจริญขึ้น ข้อคิดจากพระวจนะ พระเจ้าอวยพรให้เจริญขึ้น หนึ่ง เมื่อเราทำสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง และสิ่งที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า สอง เมื่อเราปรนนิบัติพระเจ้า สาม เมื่อเราเห็นความสำคัญของพระนิเวศของพระเจ้า สี่ เมื่อเราทำตามพระวจนะของพระเจ้า ห้า เมื่อเราแสวงหาพระเจ้า หก เมื่อเราทำทุกสิ่งด้วยความเต็มใจ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ